สวัสดีจ้า มื้อนี้มาผัดกะเพราเครื่องในไก่ ได้เครื่องในไก่มาจากโลตัส หลายวันแล้วแหละ เพิ่งจะได้ทำว่างๆ เพิ่งจะนึกอยากไง มาเลย เอาไปล้าง ล้างน้ำส้มสายชูเด้อพี่น้อง ข้อยล้างน้ำส้มสายชู แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกจักสามสี่น้ำเนาะ ถ้ามีแป้งมันก็เอาแป้งมันมาล้างเด้อ แต่เทื่อนี้มันบ่มี เช้ามื้อนี้ก็อากาศก็ยังหนาวคือเก่าล่ะพี่น้อง สิบเก้าองศา ยี่สิบองศานี่แหละ อ่า วิธีของข้อยเนาะ ข้อยก็สิเอาไปลวกในน้ำร้อนก่อนเด้อเครื่องใน เพราะว่าข้อยย้านมันคาว ปกติก็เฮ็ดแบบบ่ได้ลวกจั่งซี้ก็สิคาวเนาะ เอาไปลวกแป๊บเดียวบ่ได้ลวกจนเละนะ ลวกคราวหนึ่ง ลวกคาวมันออก ลวกถิ้ม จัดไปเผ็ดเผ็ดจักสิบสองเม็ด
ไปสิไปสิ
อ่ะ ตำเรียบร้อย มื้อนี้จะมีไข่ดาวด้วยนะ กินไข่ดาวด้วยก็แล้วกัน ใส่หอมใหญ่นำเด้อค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ช่างเด้อค่ะ ข้อยมักใส่หอมใหญ่ ผัดกะเพรา
ตาใส
ก็ต้องมีหอมใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่นะคะ
โอ้โหเขียวเลยเร็วๆ เร็วเขียวเลยเลยเลย
แล้วก็
ตาเขียว
ผัดกะเพราข้อยนี่ต้องมีน้ำนำเด้อ คันผัดแห้งแห้งนี่ก็จะบ่ บ่มักปานใดล่ะ มัน มันจืด มันบ่มีน้ำขลุกขลิกหั้นนะค่ะ อ่า ไข่ดาวอันแรก ขี้ร้ายแรงค่ะ บ่ผ่าน เอาใหม่ อันที่สอง อันที่สองของเราต้องสวยงามพะนะ อันบ่งามก็ให้คนอื่นกินไป ว้าว สวยงามเด้อ กรอบนอก กรอบนอกนุ่มในบ่ บ่แม่น ฉ่ำฉ่ำ ไข่แดงไม่ต้องสุกมาก แบบนี้แหละเลิศมาก ผัดต่อเลย ข้อยจะจะ อั่น ปรุงก่อนเด้อ ผัดเครื่องในไก่นี่ขอปรุงก่อน ใส่ปรุงเครื่องปรุงซอสให้มันเรียบร้อยก่อน จึ่งค่อยเอาเครื่องในมาใส่เนาะ เราสิต้องบ่คนดู๋ไง เราจะได้บ่ต้องคนดู๋ มันจะเละเนาะ ปรุงไปเลย รสดี ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย ตามด้วยซอสหอย อืม ซอสฝาเขียว ขาดไม่ได้ ใส่ซีอิ๊วดำจักสองหยดเนาะ เพิ่มสีสันสวยงาม คนแล้วก็ชิมเบิ่ง รสชาติโอเคแล้วก็ ก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปโลด เนี่ยนะมันจะยังแดงๆอยู่ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราก็สิเอามาเฮ็ดให้มันสุกกับน้ำซอสเราเนาะ กินสุกๆหน่อยเด้อ ใส่ใบบักกูดลงไป ชิมเบิ่งเด้อ คันมันแซ่บก็โอเค คันบ่แซ่บก็ใส่เครื่องปรุงเพิ่มไป หอมหัวใหญ่ แค่นี้ล่ะ ง่ายง่าย บ่มักแต่ตอนตำบักพริกนี่ล่ะ ซังหลาย เฮ็ดอิหยังก็ช่างข้อยบ่มักตำบักพริกหลายเด้อ ขั้นตอนตำบักพริกนี่จั่งแม่นบ่มักแหม มันแสบมือ แสบ แสบมาก เรียบร้อยแล้วกะเพราลงไปจ้ะ กะเพราเนี่ย อย่าว่าเถาะเด้อค่ะเด้อ มัน มันบ่แซ่บคือกะเพราบ้านเรา กะเพราซื้อมากำละห้าบาท มันบ่หอมคือกะเพราอยู่บ้านเราเดะ เรียบร้อยแล้วจ้า มามามา